สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่บนเขามังกรหยก ในมณฑลลี่เจียง ด้วยความสูงกว่าระดับน้ำทะเล สี่พัน สี่พันหกร้อย สามสิบหก เมตรนะฮะโดยรอบเป็นหมอกหมดเลย ก็คือเมฆนั่นเองฮะ อยู่เทียมเมฆเลย สังเกตว่าบนเขาจะมีหิมะ แต่คงจะขึ้นไปดูหิมะไม่ได้นะฮะ เพราะคงต้องเดินแบบอีกกิโลกว่า ก็คงจะเดินได้แค่นี้ เพราะจะเดินไปนี่ อ่าดูเทือกเขานะครับเป็นหิมะ คงจะไปต่อไม่ไหว คงจะต้องเดิน อีกกิโลกว่า ถ้าจะไปต่อคงต้องพกไอ้นี่ อีกสักลังหนึ่ง นี่ออกซิเจนนะ ถ้าไม่มีเดินมาไม่ถึงนี่นะ พอ